นี่ค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินบ่
น่ากินจ้า.
หอมสวยๆ เลย มานี่จ้ะ
กินมากเลย
น่ากินบ่? ผ่านอยู่เด้อ แซ่บแฮงแท้ แซ่บแฮงแท้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ยินดีต้อนรับช่องหนูนาสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็น้องหนูนาจะทำไก่ คั่วไก่พริกแกงค่ะทุกคน แกงใต้ ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวน้องหนูนาจะทำ แล้วก็มีใบขี้หูด ใบมะกรูดค่ะทุกคน ใบขี้หูด อันนี้ก็จะเป็นไก่ของเรา ไปใส่พริกแกง จะผ่านหรือบ่ ผ่านเลยเห็น อันนี้ก็เราอยู่กับแก้ว ไปเอาทัพพีมา ทัพพี อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงใต้นะทุกคน ใต้เนี่ยเราจะมาแล่เป็นสาวใต้ เห็นบ่ ตอนแรกเราก็จะมาผ่าก่อน มันเนี่ยมันอยู่ข้างนอกบ่ ชีส นู่น อันนี้ตักสีดำไหม สีดำมาดิ เราก็อาจจะใช้ประมาณนี้ เบิ่งเป็นอันนั้นตากล้องนะ เราจะใช้ เราใส่พริกแกง ไม่ต้องเอาเผ็ดมากนะ เดี๋ยวกินไม่ได้ เราก็จะคั่วพริกให้มันหอม เตรียมมาใกล้ๆ ก็ได้ เห็นบ่ ไม่เห็นเลยก็ได้
ไม่เห็นอะ มาจ้ะ
ฮะ
ไม่เห็น
แก้วจับมา เห็นบ่ ນ້ຳມັນໜ້ອຍແທ້. ຮະ? ເອີ ເຮັດໃນກະຖາງກໍໄດ້. เราก็จะคั่วให้มันแห้ง ยังกินไม่ได้ หอมเลยเนาะ
สวยจะทำอะไรทานคะ
นี่จะคั่วพริก คั่วไก่ ใส่
ทำไม่สวยแล้ว เจ็บฟัน
ก็เราจะใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล 1 ช้อนพอ ช้อนครึ่งอะไรยังไม่พอก็ใส่ ก็เดี๋ยวนะจะใส่น้ำปลา ไม่ใส่เยอะ เค็ม แล้วก็ใส่ผงชูรส ให้มันแซ่บ ให้มันนัว วิธีการทำนะ แล้วก็จะเปิดไฟแรง นี่เพลงนี้ได้ไหมนะ แก้วอันนี้ให้ก็ได้ ດຽວໄປເບິ່ງຕອນນັ້ນ. ເອີ ຂົ້ວນ້ຳແຫ້ງ. แล้วก็เราจะอบให้ไก่มันอันนี้นะทุกคน ให้ไก่แบบว่าให้นิ่ม แล้วก็เราจะมาคั่วอีกทีหนึ่ง คั่วอีกที ใบมะกรูดกับเรา ทุกคน เดี๋ยวรอตรงเราทำอุปกรณ์เสร็จ นี่ก็เริ่มมันนี่แล้วค่ะทุกคน เริ่มหอมแล้ว เราจะคั่วให้มันแบบว่า ให้มันนิ่มค่ะทุกคน ให้กลิ่นแบบนุ่ม ไม่มีน้ำก็เราจะเติมน้ำ เมื่อกี้นี้หนูนาใส่น้ำไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งตอนที่เราปรุงกันเลย เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรค่ะทุกคน มีน้ำตาล แล้วก็จะใส่เกลือก็ได้ หรือว่าจะใส่น้ำปลาก็ได้ แล้วก็มีอันนี้เอง ส่วนหนูนาใส่คนอร์ คนอร์หมดก็เลยใส่ผงชูรสค่ะทุกคน เราก็จะใส่ <laughs> เริ่มคอไม่ดีแล้ว เราก็จะใส่ใบมะกรูดแล้ว ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดแล้ว เสร็จแล้ว มาพี่ นี่ค่ะ แกงของเรา กินได้อยู่เนาะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ใบมะกรูด เดี๋ยวไปเบิ่งตอนนั้น นี่ค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินบ่
น่ากินจ้า
หอมสวยๆ เลย มานี่จ้ะ
กินมากเลย
น่ากินบ่ ผ่านอยู่เด้อ แซ่บแฮงแท้ แซ่บแฮงแท้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามน้องให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ บ๊ายบาย